สวัสดีครับคุณผู้ชมกันด้วย แล้ววันนี้ก็อยู่กับอยู่กับไอ้เต้าตัวอ้วนนะครับ แล้ววันนี้ผมมาเล่น map ที่มีชื่อว่า titan tower defense และวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่อ่าจะเรียกว่าโหดได้ไหมก็เรียกได้ครับ เพราะว่าสามารถต้นเกมและ late game ได้ครับ ในด่านบางด่านนะนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า rate ยู ที เอส นี่ผมสามารถทำได้ไหม แต่ผมแน่ใจว่าไม่น่าทำได้ นั่นก็คือ Golden Camera Man ซึ่งผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะ คือผมอัดคลิปไปแล้วเว้ยแต่ว่ามัน <laughs> มันมันเสียครับ ใช่ครับ มันเสียมันใช้ไม่ได้เพราะผมลืมอัดนั่นเอง ซึ่งผมจะเข้าไปลงด่าน Train Road แล้วนะครับ ซึ่งเรามีโอกาสได้ไอ้กัปตันด้วยนะ ซึ่งผมมีแล้ว งั้นเจอกันในด่านนะครับ โอเคนะครับ เราเข้ามาในด่านกันแล้วนะเดี๋ยวผมจะวาง Golden Mace เพื่อรีวิวเลยแล้วกันนะ ซึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ผมต้องเอ่อหลุดแค่สองตัวเองไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอัพอีกขั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวเลยนะครับ มามาดูก่อนว่าไหวไหมไหวแหละ โอเค ขั้นแรกนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ ซึ่งขั้นแรกฟาร์มเงิน ห้าสิบ damage สามสิบ cooldown อยู่ที่ สี่ นะครับ ซึ่งถือว่าช้านะ ต้องอัพไปเรื่อยๆ แล้วก็ระยะ ยี่สิบสี่ ขั้นต่อมานะครับ อ่า ฟาร์มเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ damage อยู่ที่ ห้าสิบ cooldown เนี่ย สามจุดห้า และระยะ ยี่สิบสี่ เท่าเดิมครับ ซึ่งขั้นนี้เนี่ย ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยในการต้นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นดูขั้นต่อไปเลยครับ ขั้นแรกเนี่ยมันมี skill ด้วยนะครับ ก็คือถ้าตีมอนได้ สาม ตัวเนี่ย จะได้เงินมา สามสิบ นะครับ ขั้นต่อมาอ่าฟาร์มเงินอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ damage เจ็ดสิบ cooldown สามวิ และระยะวงเพิ่มมา สาม ก็คือ ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งผมมองว่าขั้นนี้ก็ดีแหละ แต่ไม่ได้ดีสุดอะขั้นต่อมาครับเอ่อเงินเนี่ยฟาร์มอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ และอ่า damage อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ แล้ว cooldown ก็อยู่ที่ สาม และวงเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ นะ ส่วนจะมี skill ใหม่เข้ามาชื่อ Overtime นะครับ ซึ่งถ้าเรามีเงิน หนึ่งร้อย มันจะเพิ่มระยะวงมาที่อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันตันอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ สองหมื่น นั่นเองครับ ขั้นถัดมานะครับอ่าเงินเนี่ยได้อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ damage อยู่ที่ เก้าสิบ cooldown เนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด และระยะวงเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ ขั้นต่อมาเนี่ย อ่า ฟาร์มเงินอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ damage หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สองจุดห้า ระยะวงอยู่ที่ สามสิบสี่ ครับ ขั้นสุดท้ายเนี่ยมี skill เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยบอกนะครับ ฟาร์มเงินอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ cooldown อยู่ที่ สองจุดห้า ซึ่งถือว่าเร็วมากนะครับ แล้วก็ระยะวงอยู่ที่ สี่สิบสอง ครับ ซึ่งถามว่าตัวเนี้ยควรเก็บไว้ไหม ตัวเนี้ยผมว่าสมควรนะ ตัวนี้มันทั้งทำ damage ได้ต้นเกมได้ฟาร์มฟาร์มเงินได้นะครับ มันเนี่ย ถ้าคุณมีโอกาสเก็บได้เนี่ย คุณก็เก็บเอาไว้น่ะจะดี แต่ว่าของเนี่ยที่ใช้แลกมันแพงไปหน่อยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมเห็นเขาใช้ ยู ที เอส ในการแลกไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่าน่าจะแลกไม่ได้หรอก เพราะว่า ยู ที เอส เนี่ยมันมันเท่ากับสี่ สี่ golden ครับ เพราะว่าผมเนี่ยหาแลกหาแลกมานานเพื่อที่จะฟาร์มเอาตัวนี้นะ ตัวนี้โคตรโหดเลย ไหนมาดูกันว่า ผมวาง buff วาง buff ไปแล้วนะ ดูดู damage นะครับ damage เนี่ยจะเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้าครับ ซึ่งขั้นสุดท้ายเนี่ย ถ้าแบบถ้าทำ damage แบบจนเลือดบอสมันเหลือครึ่งหนึ่งหรือว่าเลือดมอนธรรมดาเนี่ยเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ มันจะทำ damage เพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณอ่าเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันดีมากๆขั้นสุดท้ายครับ ในการต้นเกมหรือสักอย่างเนี่ย ตีบอสอะคือสบายเลยเว้ย คือผมแนะนำให้หานะครับ งั้นเดี๋ยวจะเร่ง speed เพื่อลงให้เสร็จนะครับ มามาเจอกันที่ล็อบบี้แล้วครับ ซึ่งก่อนผมจะปิดคลิปเนี่ย ได้โปรดนะครับ แค่เอื้อมมือไปกด sub เนี่ย ก็พอใจแล้วครับ เพราะว่ามันมันการที่ผมจะได้ sub sub หนึ่งเนี่ย มันไม่ได้ยากเลยครับเพียงถ้าพวกคุณเนี่ย ยื่นมือไปกดไลค์กด sub ผมจะได้ subscribe มาเพิ่มตั้งหนึ่งเลยนะครับ แต่ก่อนไปขอสุ่มล้างบาปหน่อยแล้วกันโอ้ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลยครับ งั้น ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว เดี๋ยวก่อนไปเนี่ย คลิปต่อไปเนี่ย ผมจะบอกไว้ก่อนเลย ผมจะใช้เป็นตัวละครในการรีวิวเนี่ย จะใช้เป็นตัวแดงนะครับ ซึ่งผมไม่บอกหรอกนะว่าตัวอะไรอ่ะ เป็นตัวสีแดงอ่ะ งั้นขอจบคลิปด้วยการมิวอิงสุดหล่อเท่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย